ต่อไปก็ไปคุยกันเรื่องแผ่นดินไหวเมื่อน้ำท่วมมาถึงประเทศไทยได้เมื่อก่อนน้ำท่วมเขาเรายิ้มพอน้ำท่วมเรานักตุนยิม้มนักตุนไม่ใช่พ่อค้านะไม่ใช่วนักตุนประเภทไม่ใช่พ่อค้านี่ยิม้มแต่พ่อค้าที่ถูกน้ำท่วมก็ไม่ยิม้มพ่อค้าที่ไม่ถูกน้ำท่วมก็ยิม้ม ่แว,ว่าต่อไปก็ปรากฏชัดไปอีกคือแผ่นดินไหวในเมื่อน,น้ำน้าท่วมตามประเทศได้ประเทศเราเขาก็ท่วมได้มาแล้วต่อไปแผ่นดินไหวตามประเทศแผ่นดินไหวเราจะมีไหมล่ะแผ่นดินไหวเล็กน้อยไม่ต้องพูดกันเอากันแผ่นดินไหวใหญ่ไหวแล้วมันพังเมืองเมือง,ม,องมีคนตาย จงอย่าลืมว่าเราก็อยู่ในโลกเขาก็อยู่ในโลกนัดเซียกับไทยไม่ห่างไกลกันนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติจีนชาติไทยเป็นพี่น้องกันในเมื่อพี่ดินถล่มแล้วน้องละ่ะจะถล่มไหมได้ใส่เหตุสเรการในบรรดาท่นพุทธบริษัทต่อไปจงอย่าประมาท จงอย่าคิดไ้เหตุร้ายอย่างนี้จะไม่มีกับเราก็แล้วก็จงอย่าตื่นตัวว่ามันจะมีซะเลยทีเดียวเราต้องพร้อมไว้ถ้ายังไม่มีจะทําตนแบบไหนถ้าบังเอิญเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะทําแบบไหนพร้อมไปสิก่อนจะได้สะดวก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันว่าเหตุที่แผ่นดินไหวมันมาอย่างไง นี่ก็ต้องขอย้อนเรื่องไปนิดหนึ่งตามพระสูตรท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเหตุแปดประการเกิดจากธรรมชาติอย่างหนึ่งอาตมาขอเอาเฉพาะธรรมชาติอย่างเดียวอีกเจ็ดประการยังไม่พูดกันและจะไม่พูดต่อไปเพราะเป็นเรื่องของพระสูตรจะเข้ากนนิทานก,นกันก็ไม่สะดวกนัก เรื่องของธรรมชาติอาตมาก็จําพอสอไม่ได้จําเดือนไม่ได้ผู้คัดหลอกจากเสียงเป็นตัวนัสือถ้าจําได้ลงไว้ด้วยว่าปีไรเดือนไรที่ไปอเมริกาครั้งแรกทัวร์นำไปแวะไปเข้าไปพาไปแวะที่ฮา,าวาย เวลานั้นก็ด็อกเตอร์ปริญญาไปด้วยกบเมียวด็อกเตอร์ปริญญานุตาไลนยนี่เป็นผู้จำานายการในด้านธรณีวิทยาเรียนมาโดยตรงเมือถึงตอนเย็นเธอก็เหมารถเช่ารถเก๋งก็มาคันหนึ่งพาไปเที่ยวจึงถามว่าด็อกเตอร์ที่มาในธุระอะไรมีธุระอะไรหรือเปล่าเธอก็บอกว่ามีธุระ รังจ้างให้หาเหตุหาผลเป็นดินไหวว่าเป็นดินไหวเหตุผลมาจากอะไรบ้างก็ถามเธอเธอก็ตอบว่ามาจากลมพัดลมกระแทกใต้ดินทำให้เป็นดินไหวแล้วก็คุยเรื่องอื่นต่อไปคุยอะไรบ้างก็หลายปีแล้วไม่ได้คิดจะพูดเรื่องนี้ เวลามาพูดเข้ากับมานึกได้เลยพูดไม่รอบคอบแน่เข้าใจว่าเขียนลงธรรมิโมกไว้แล้วแต่ว่าธรรมิโมกก็หายยากหน่อยเพราะมันไหลเล่มเล่มอย่างนิดอย่างนิด,อย,นดอย่างหน่อยจะมารวมาที่นี่กระมวมความว่าพอตกกลางคืนเวลาจะนอนก็ปรากฏไ่าเห็นพระท่านพระท่านก็มาที่บาบเรื่องเหตุของแผ่นไหว ท่านก็กล่าวว่าพผ่นดินมันเป็นร่องแล้วลมก็แทกร่องภายใต้พื้นดินแล้วก็เป็นดินไหวฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรนี่เพราะเมื่อพระท่านบอกแบบนั้นก็เชื่อทันเพราะพระไม่เคยตัดอะไรผิดต่อมาวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปอเมริกาไปลงที่แคลิฟอร์เนียที่แอนเอ พอตกเช้าฉันข้าวเสร็จบ่งเช้าเสร็จเสร็จก็เสร็จเข้าห้องพอเข้าห้องปั๊บเกิดพระท่านท่านถามว่ายังสงสัยเรื่องแผ่นดินไหวที่ลมกระแทกใช่ไหมเหล่าลมกระแทกดินก็ตอบทำไมใช่้กราบเรียนท่านอว่าที่สงสัยก็สงสัยมากเพราะถ้าเป็นโพรงใต้ดิน ไม่มีทางที่ลมจะเข้าไปได้แล้วทําไมจึงเกิดมีลมกระแทกดินทําใำไมดินไหวลมขนาดนี้สนแสดงว่าแรงมากท่านกต็ตอบว่าอยางนี้ก็แล้วกันเธอใส่กรอนเสียเวลานี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีตั้งใจไปกับฉัน ฉันจะพาไปชมจะกลับกันจริงๆใกล้สิบเอ,อ็ดโมงเลืลายห้านาทีสิบเอ็ดโมงจะกลับมาถึงเมื่อท่านชวนก็ลุกเดินไปใส่กรอนทีใ่ใส่กรอนประตูเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามากวนเวลานั้นื่อใครเข้ามากวนเวลาเที่ยวจะเกิดการสงสัยขึ้นเขาจะสงสัยว่ายังไงเป็นเรื่องคนสงสยัย ถ้าเวลานี้ไม่มีใครก็สงสัยก็เลยไม่พูดเรื่องคนสงสัยเอกลับมาถึงที่นอนก็เริ่มจับอนาปาเพราจับพับลมทรงตัวปุ๊บก็ไปกับท่านท่านก็พาไปพาไปดูร่องภายใต้แผ่นดินต้องพูดเกิถถัวร่องในแผ่นดินไม่ใช่ใต้แผ่นดิน าะโลกนี้ฝรั่งเขาบอกว่ากลมไทยก็บอกว่ากลมในเมื่อคราวาดบอกว่ากลมพระก็บอกว่ากลมจะได้ไม่ใข่คอกันแผ <c oughs> ่นดินนี้มีความหนาเท่าไรก็ไม่ทราบทุดแล้วแต่ตำราของโลกเขาวัดจริง,รงๆเขารู้จริงนักวิทยาศาสตร์นักรธกรณีวิทยาก็ายอมรับ ว่าเขามีความรู้จริงหลังจากนั้นแล้วก็ไปชมสถานที่โพรงดินคิดแรกคิดว่ามันจะเป็นโพรงเล็กน้อยความจริงแล้วมันจะพูดว่ายังไงดีจะบอกว่าเป็นถ้ำถ้ำมันก็มีจุดจบจะบอกว่าเป็นคลองคลองก็ไม่มีแม่น้ำ เอาถือว่าเป็นโพรงดีกว่าโพรงของดินเนี่ยมันจะยาวเหยียดไปทั่วโลกแล้วก็แยกซ้ายแยกขวาแยกขวาแยกซ้ายไม่ใช่เล็กบางแห่งกว้างถึงหนึ่งโยธบางแห่งกว้างถึงเจ็ดโยธเนี่ยมันก็เป็นทะเลบางแห่งก็แคบบางแห่งก็กว้างมันก็ไปเข้ามาอย่างนี้ ็แยกไปแยกมาแยกมาแยกไปดูตามผืนจริงๆตามเส้นใหญ่มันก็ทั่วโลกชนกันแล้วก็มันยาวไปทั่วโลกแล้วก็มีเส้นย่อยๆเส้นย่อยก็ไม่น้อยที่เป็นขนาดแม่น้ำใหญ่ๆกว้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ้างเกินบ้างแคบมานิดหน่อยบ้างที่แคบกิโลเมตรหาย,ยากแล้วก็เป็นซอยอีก จีปาถะไปเลยร่วความว่าร่องใต้ดินเนี่ยมองแล้วไม่มีน้ำเจิงอย่างน้ำเจิงอย่างไม่น้ํำไม่มีก็เลยสงสัยเพราะน้ำไปไหนหมดจะไม่ได้ถามพระ <c oughs> สิ่งที่ไม่ควรถามก็ไม่ก็ไม่ถามไม่ถามเข้ามันจะเกินพอดีแต่ว่ามองไปพื้นข้างหมายความเป็นไตส่วนต่ำ ที่เป็นพื้นดินพื้นดินส่วนต่ำไม่ใช่ดินแข็ง <c oughs> มันเป็นดินเหลวเป็นเลนแต่เลนนี่เป็นสีน้ำเป็นน้ำเดือดมันเดือดหนักจริงๆอย่างใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์บ้างถ้าไปที่นิวซีแลนด์จะเห็นโคลนเดือดโคลนเดือดมมนก็เหมือนกับที่นิวซีแลนด์ก็เหมือนกับเดือด ภายใต้พื้นพิพภพที่เป็นร่องใหญ่ของโลกแต่ว่าภายใต้พื้นพิพภพแมันเดือดหนักกว่าก็กำลังสูงกว่าโตกว่าไอ้กระบางส่วนก็เป็นน้ำพุง่งโชดโชยคล้ายๆกันินซีแลนด์พุ่งฟูดฟาดฟูดฟาดฟืดไอ้น้ำพุ่งเนี่ยไม่มีเวลาเนี่ยมองไปที่ไหนก็พุ่งกันไปสวิเป็นน้ำพุโสง แล้วก็ไอ้ส่วนเดือดต่าๆก็มีพระจึงก็เลยอธิบายว่าไอ้น้ำที่เดือดนี่ในเมื่อเดือดขึ้นมาแล้วมันก็ลอยตัวตัวนี้มันก็จับเป็นกำลังของลมที่กำลังของลมส่วนนี้มามกๆๆเข้าก็มีการก่อตัวเมื่อมีการก่อตัวก็มีการเคลื่อนไหวแรง นีการเคลื่อนแหวงระไว้แรงก็ทบส่วนใดส่วนหนึ่งตอนใดตอนหนึ่งของโพลตอนนั้นจะเกิดแผ่นดินไหวแรงส่วนใดที่เป็นส่วนปลายก็จะมีความรู้สึกน้อยเอาอย่างประเทศไทยนี้ก็แล้วกันความแรงอย่างนี้ยังไม่เข้ามาถึงในประเทศไทยแต่ถ้าว่าย่องเข้ามาเยี่ยมประเทศจีนแล้ว ลองนั่งลืมตาหลับตาหลีตาเหล่ตามคิดดูทีด้วยว่าประเทศไทยกับประเทศจีนใกล้กันหรือไกลกันแลกระแสลมที่จะพัดมารวมตัวกันในประเทศไทยมันยากนักเลยนี่ไม่ได้พูดให้กลัวพูดให้ฟังประมาณโทมัจ,จุนโนประทังความประมาทพันทางความตาย อัประมาณเดนะสัมมาดีทะท่านหลายจึงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมถ้าเราไม่ประมาทพร้อมโดดแต่ว่าพื้นดินถล่มจะโดดไปไหนโดดจากบ้านก็ลงหลุมอยู่บนบ้านก็ลงหลุมท่านนี้ทางที่ดีก็ถามธรณีวิทยาเขา นักธรณีวิทยาตรมาก็ไม่รู้จักใครรู้จักดกรปริญ,ญากับเมียวามสองคนนี้ก็ได้ว่า่วนไหนของประเทศไทยที่มีดินเป็นพโพรงบ้างแล้วก็ดูว่าพโพรงมันจะหนักไหมอาตอมาก็ขอยืนยันว่าประเทศไทยที่มีดินเป็นพโพรงอยู่เยอะไม่ใช่น้อยและก็เป็นพโพรงที่น่ากลัวอยู่กันหลายจุดหลายแนว แต่รวงความว่าบรรดาท่านผู้ฟังฟังแล้วอย่าเพิ่งสะเทือน <c oughs> ดินที่เป็นพโพรงนี้อยู่ลึกมากทุกประเทศก็อยู่ลึกประเทศไทยส่วนที่ตื้นก็มีอยู่นิดหน่อย <c oughs> อย่างชายเชียงใหม่ต่อชายแม่หงสอนน้ <c oughs> ่ก็เลื่อยมาถึง นัดจังหวัดอะไรจังหวัดแม่สอดแม่สอดนะอำเเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วจังหวัดแพร่ชายชายป่าอันนี้มีจุดตื่นขอบอกเฉพาะจุดแต่มันมีเยอะแยะอาจะเฉพาะจุดเป็นตัวอย่างแต่คําว่าบางก็ไม่ใช่บางมากไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บางมากยังมีความหนาเป็นกิโลกิโล สามารถต้านทานภูเขาอยู่ยังสามารถต้านต้านทานน้ำหนักทั้งหลายอยู่แล้วแถวการบุรีจะมีไหมลอยโพรงชั้นล่างการบุรีก็มีผ่านไปแล้วก็เลื่อยไปออกโนนมริทวายโนนอันใหญ่นะนี่ว่ากันอันใหญ่เฮ้ยนี่พูดอะไรจะเลยมาแล้วมั้งเนี่ย อันใหญ่ออกไปริเตอรไวแล้วก็มุดทะเลไปไปขึ้นดินไหนขึ้นไหนตามประเทศชางมันไม่เกี่ยวกับเรากระวมความว่าพระท่านบอกว่าลมที่เป็นไอน้ำมันมารวมตัวขั้นรวมมากๆก็มีกำลังพัดสงมันก็ไหลไปไหลมาไหลมาไหลไปไหลจากตะโนนมาชนตะนี้ไหลจากตะนี้จนตะโนน ในเมื่อกําลังอาตัวมันมากขึ้นมันก็มีกําลังแรงมันก็คุ้งเข้าพุ่งไปชนกําแพงด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งของโพรงเพนดินก็ไหวนี่ก็ถามท่านว่าเป็นความโง่ถามได้ว่าก็ไม่เมื่อร่องมันยาวตลอดโลกแล้วก็มีที่แยกมากมันไหลถ้ามันไม่ไหลแยกก็ไปกระจายตัวกัน ทำไมต้องมาชนให้เป็นดินไหวถ้าเกิดบอกว่ามันจะ,ม,นจะมันจะกระจายไปไหน,นเมื่อต่างที่แตงก็มีไอ้น้ํามันมีความร้อนตลอดกันมีไอ้น้าเหมือนกันถ้าเกับเปรียบเทียบท่านถามว่าในมหาสมุทรที่มีกําลังลมตั้งขึ้นในมหาสมุทรม่อลมพุดขึ้นมามีกําลังสูงแล้วก็แทกบานเรือเขาพัง ถ้าไมลมไม่ลอยตัวบรรยากาศทึ่มีมีสถานที่กว้างกว่ามันไม่น่าจะชนบ้านชนเรือชนเรือนเขาผัางทรัพย์เิเสียหายมันน่าจะลอยบรบรยากาศพอท่านพูดเท่านี้ก็มีความเข้าใจว่ากําลังของมันถ้ามันจะพุ่งไปทางไหนมันก็หลีกไม่ได้มันหลีกไม่เป็น <c oughs> ก็เป็นนั้นว่ามีความเข้าใจ เรื่องของเหตุแห่งเป็นดินไหวก็มาจากไอ้น้ำไอ้น้ำนี่ก็มาจากความร้อนของใต้ดินเมื่อความร้อนมากน้ำชุ่มชื้นมีอยู่บ้างแต่น้ำก็ไม่มากเขาทำดินให้ละลายเป็นคลนนคลนก็เดือดเดือดเป็นไอขึ้นมาในบางจังหวะที่มีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงมากความร้อนสูงก็พกุ่งขึ้มาเป็นน้ำพุ ไอเป็นกระแสน้ำโพนี่มีกำลังไอโสมากกรงความว่าเหตุที่ทำให้เป็นไหวคือไอน้ำไอน้ำเมื่อะเหยมาแล้วก็กลายเป็นลมลมเมื่อรวมตัวกันมากๆเขาแล้วก็เป็นลุมเป็นก้อนมีกำลังแรงแล้วก็พุ่งตัวเข้าชนกำแพงพุ่งตัวเข้าชนกำแพงของของโพรงในดินเป็นดินก็สะเทือน ทัานจะมาพูดเรื่องแผ่นดินถลม่มก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีเศษเศษก็ขอสรุปเป็นธรรมะคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าะสักนิดหนึ่งว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรผลนท่า,กามกลางมีการตายเป็นที่สุด ทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาได้แล้วมันก็หมดไปที่มันไม่เที่ยงคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปโรงความมาสิ้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่กับเราตลอดการเราต้องจากจากกันสมัยการคืนหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมด รวมความว่าทั้งหวังยังหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากะคนคือความแน่นอนเท่านั้นจันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดรล้ะความโลภทียน้อยสอรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุ้มครอง เป็นเหตุตัดคราโทษาความโกรธที่น้อย 3. ามภาวจริญภาวานาเพื่อตัดโมหะความหลงอรบันดาทถนพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อทุกท่านตรงใจได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นคนเข้าถึงคําสอนขององค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจา้าในที่สุดทุกท่านก็ยังมีความสุขทีม่มีเหตุมีผลอรบันดาเพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งวินาที ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่อนและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี